สวัสดีพี่น้องเอฟซี สุผู้สุคนเนาะ ผู้ติดตามลาวประตูชัยอยู่พี่น้อง มื้อเช้านี่ก็ได้สามลาว สี่ลาวพี่น้อง ได้สามลาว เข้าสามลาวเนาะพี่น้องเนาะ ดาวโจรกะมาเข้านำคือกัน ดาวโจรก็ได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ดาวโจรก็มาเข้าสาม ดาวโจรก็ผ่านอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ดาวโจรนี่ผ่านซุมื้อ ดาวโจร ดาวโจรสตาร์นี่ก็ผ่านสาม คือได้ 53 พี่น้อง เอาก่อนสิ มาเบิ่งวันที่ 6 เนาะ เบิ่งวันที่ 5 ก่อน คำทบทวนให้พี่น้องฟังกัน ได้สามรายการพี่น้อง สี่กับดาวโจร มีห้ารายการ ประชาชนลาวเท่านั้นที่บ่ได้ นั่นคือเขา ก็คือลาวประตูชัย วันที่ 5 ตุลาคมมื้อเช้านี่ออก มื้อนี้ละพี่น้อง ออกมื้อเช้านี่ ของมื้อนี้ละ มื้อนี้วันที่ 5 เด้ กำลังทำคลิปอยู่นี่ จับคู่ของวันที่ 5 มีจับคู่ 9 96 12 67 97 วิ่ง 97 กลมเด่น 97 เฮ้ย บ่แม่นนะ วิ่ง 96 กลมเด่น 96 รอง 97 สามตัวกับ 796 เขารูด 6 พี่น้อง ก็ได้ 26 บัดนี้ก็มาลาวสันติภาพ จับคู่ 90 50 59 56 วิ่ง 59 กลมเด่น 59 รอง 90 เข้าเก้าพี่น้อง แต่ได้สองอย่างพี่น้อง ได้ทั้งล่างทั้งบน เก้า เก้าตัวเดียว ได้ทั้งล่างทั้งบน ได้สองเด้งพี่น้อง คือได้ 79 กับ 89 ประชาชนลาวนี่บ่ตอบหมู่เนาะ บ่สุ บ่ไปนำหมู่ ประชาชนลาว 23 03 83 93 วิ่ง 23 กลมเด่น 23 รอง 83 สามตัวกะ 823 หลุดพี่น้องหลุด ลาวเอ็กต้า 63 6 63 56 67 วิ่ง 63 กลมเด่น 63 รอง 67 เข้าสามพี่น้อง เข้าสามคือได้ 30 พี่น้อง ลาวเอ็กต้าเข้า 30 ดาวโจร ดาวโจนสตาร์จับคู่30 93 52 20วิ่ง30กลมเด่น30ล่อง52เข้า3พี่น้องคือได้53หารายการก็ได้1 2 3 4หารายการกับเขา4เนาะพี่น้องเนาะหลุดไปอันหนึ่งธรรมดากนาสิเขา4บ่1 2 3 4เขาหาอยู่หารายการกับเขาหาแล้วพี่น้องที่ว่าดาวโจรนี่บ่มันบ่ไปนำกันอยู่ในคนละทีมแต่พี่ FC เพิ่นอยากให้จัดก็เลยจัดให้นำกันน่ะนะแต่ว่าของสุดลาวประตูชัยนี่ได้4รายการก็ได้4ก็ได้4แล้วพี่น้องเนาะเขา4คือเก่าเอาบาดนี้ของวันที่6แล้วเด้อพี่น้องเด้อเหมือนของมื้ออื่นเช้าไปเข้ามาติดตามกับกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อเป็นกำลังใจให้ปู่นะให้ได้ยอดไลค์ยอดแชร์สีหลายๆได้คนเบิ่งหลายๆนะปริมาณผู้เบิ่งผู้ติดตามเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ซอยเสียซอยแชร์ให้นำซอยเป็นกำลังใจให้ปู่ในเด้อเอาวันที่6ของวันที่6พี่น้องบัดนี้วันที่6วันที่6ลาวประตูชัยวันที่6จับคู่18 18 18 17มี3ตัว2ชุดเป็นต้นนี่เริ่มต้นนี่พี่น้อง17 18 17ตัวนี้น่าจะต่าง18 17 08 08 08แล้วก็มา78 78วิ่งวิ่ง18วิ่ง1วิ่ง8 3ตัว3ตัว718 718 718 718 สามตัว สองตัว วิ่ง 18 กลมเด่นกับ 18 ร่อง 78 ร่อง 78 วันนี้ก็ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ สันติภาพ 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 จับคู่ 41 แจ้งอยู่ตรงนั้นพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่เติบอยู่ มันไหนปานใดดอก 41 31 31 31 34 34 01 01 วิ่ง วิ่ง 41 41 วิ่ง สามตัว 341 341 วิ่ง 4 วิ่ง 1 รอง 3 4 ลืมเขียนตัวรองพี่น้อง 3 4 3 4 รอง 3 4 รอง อันนี้ก็มีประชาชนลาว ประชาชนลาว ชนลาว ประชาชนลาว จับคู่ 07 07 07 78 78 78 17 17 วิ่ง 17 บ่ทันวิ่ง บ่ทันวิ่ง 61 61 วิ่ง วิ่ง 07 วิ่ง 0 วิ่ง 7 สามตัว 107 07 107 07 วิ่ง กลมเด่น กลมเน้น 07 รอง 17 ลาวเอ็กตา ลาว เอ็ก เอ็กตา ลาวเอ็กตา จับคู่ จับคู่ 61 61 61 01 01 01 17 17 63 63 วิ่ง วิ่ง 61 สามตัว 361 361 361 สามตัว ยิ่งตรงๆ เลยพี่น้อง เลาะวิ่ง 61 ผมเด่น 61 รอง 63 ดาวโจนส์สตาร์ ดาว โจนสตาร์ สตาร์ โจนสตาร์จับคู่ 56 56 86 86 86 34 86 45 45 34 34 วิ่ง วิ่ง 5 6 สามตัว 4 5 6 4 5 6 วิ่งหาวิ่งหก กลมเด่นกลมเด่นหาหก ร่อง 4 5 ปูขุน พี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ เข้ามาเบิ่งแล้วแคปหน้าจอแคปหน้าจอ มื้อเช้านี่ก็ได้ เหยียบหมดทุกรายการพุ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ด้วยจะดอกผู้ใดมาติดตามผู้ใดเข้ามา จับมาใจก็ได้ มีเงินเหลือค่ากับข้าวกับน้ำพุ้นละ ได้รวยรายวันพุ้นละเนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้ของวันที่ 6 เด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเช้า อย่าตื่นสวยเด้อ ตื่นให้ทัน ลาวประตูชัยตื่นให้ทันพี่น้อง ลาวประตูชัยวันที่ 6 ตุลา 2566 จับคู่ 18 17 08 78 วิ่ง 18 กลมเด่น 18 รอง 78 สามตัว 718 ลาวสันติภาพ 41 31 34 01 วิ่ง 41 วิ่ง 41 เริ่มกลมไหมพี่น้อง เริ่มกลม กลมเด่น 41 รอง 34 สามตัวกัน 341 ประชาชนลาว 07 78 17 61 วิ่ง 07 กลมเด่น 07 รอง 17 สามตัว 107 ลาวเอ็กต้า 61 01 17 63 วิ่ง 61 กลมเด่น 61 รอง 63 สามตัวก็ 361 ดาวโจรสตาร์พี่น้อง ได้คู่มือดาวโจรสตาร์มาผู้เดียวนี่ เขามาเดียวเดียวนี่ บ่ทันหยุดจักเทื่อแต่เขามานี่ จับดีๆ แล้วพี่น้องเด้อ ดาวโจรสตาร์ จับคู่ 56 86 45 34 วิ่ง 56 กลมเด่น 56 รอง 45 สามตัว 456 พี่น้องเอาแคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้เอาไปร่ำไปรวยกัน เอาไปมีโชคมีลาภกันเด้อ เข้าคู่มือเด้อพี่น้อง มีแตกคุ้ม มีแตกนำ มีหลุดผ่านตลอดเด้อพี่น้องเด้อ ได้ค่ากับข้าวกับน้ำกันหลายยามมื้อเช้า ค่าปลาทู ค่าหมู ค่าไก่กันซุมื้อละพี่น้องเนาะ เหลือก็ยัดกระปุกไว้ พี่น้องเอฟซีสู่คู่สู่คน โชคๆ หมานๆ กันเด้อ วันที่ 6 มื้ออื่น โชคหมานร่ำรวยร่ำรวยกัน ได้ <coughs> ค่ากับข้าวกับน้ำเหลือพุ้นละพี่น้อง เขาสู่รอบสู่รอบสู่รอบนี่ เหลือค่าข้าวค่าน้ำพุ้นละ โชคดีกันเด้อพี่น้องเอ้ย คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันใหม่สุดต่อไป สวัสดี